จิตอาสาหรือจิตแห่งการเสียสละ เปรียบเสมือนยาวิเศษที่ช่วยลดอาการของโรคเห็นแก่ตัว อีกทั้งยังลดทอนตัวตน หรืออัตตาของเราลงได้เป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านหนองกุงใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ขอนำเสนอ โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและชุมชน จึงมีบทบาทในการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม มีความรู้ความคิดความสามารถ คุณธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม โดยยึดหลักผู้เรียนสำคัญที่สุด โรงเรียนบ้านหนองกุงใหญ่ มีความตระหนักเห็นความสำคัญในการปลูกฝังจิตอาสา ให้เกิดขึ้นกับนักเรียน จึงได้เกิดโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ เป็นโครงการที่นักเรียนและคณะครูพร้อมให้ความร่วมมือ ใช้กรอบแนวคิด วงจรการบริหารงานคุณภาพ วงจร PDCA เข้ามาดำเนินการ มีการประชุมวางแผน สร้างความเข้าใจให้กับนักเรียน และผู้มีส่วนร่วมได้อย่างชัดเจน นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์ที่หลากหลาย ในการปฏิบัติกิจกรรม จิตอาสาเพื่อพัฒนา ตามแนวคิดของกิจกรรมจิตอาสา พระราชทาน ประเภทที่ 1 จิตอาสาพัฒนา และใช้แนวคิดการขัดเกลาทางสังคม เพื่อความเป็นพลเมืองดีในการดำเนินกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาโรงเรียน พัฒนาชุมชน และพัฒนาสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น ทำความสะอาดรอบรั้วโรงเรียน ทำความสะอาดพื้นทางเดิน ทำความสะอาดอาคารเรียน เก็บขยะแหล่งชุมชนทางทิศเหนือ ใต้ ออก ตก ตลาดนัด และวัด กิจกรรมจิตอาสาบริการชุมชน เช่น การดำหน้าไฟในงานศพ งานบริการน้ำและอาหารในงานบุญในชุมชนเป็นต้น จากการดำเนินงานในช่วงเวลาที่ผ่านมา นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกุงใหญ่ ทุกคนได้พัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้มีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ มีทักษะการปฏิบัติงาน เต็มใจเรียนรู้ และฝึกตนเองในกิจกรรมจิตอาสา และผู้เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ บรรลุวัตถุประสงค์การดำเนินงานทุกประการ และหวังเป็นอย อย่างยิ่งว่าจากการปลูกต้นกล้าจิตอาสาในครั้งนี้ จะทำให้เกิดความเจริญงอกงาม ออกดอก ออกผลผลิต ประชากรที่มีจิตอาสา สู่สังคมไทยต่อไป